สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะ ที่ เอ็ม แอนด์ เอ็น Channel นะคะ นัตตี้นะคะ อยู่ที่ ฟอร์ด รังสิตนะคะ ฝากทุกคนจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ นึกถึงนัตตี้นะคะ นึกถึงนัตตี้ ฟอร์ด รังสิตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับ รีวิวนะคะ ชุดแต่งของกระบะ Ford Ranger นะคะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่คูณสี่ ราคานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนตัว สี่คูณสอง นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีอีกหนึ่งทางเลือกให้เลือกนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนสีที่ต้องเพิ่มจากราคาตัวรถก็จะเป็นสีส้มนะคะ มีสีเดียวนะคะ ที่เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ในรุ่น Wildtrak นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะ มาพร้อมกับแรงม้านะคะ สี่คูณสอง แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ส่วน สี่คูณสี่ นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปชมชุดแต่งคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าหล่อเท่และบึกบึนแค่ไหน เริ่มจากทางด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นกันชนหน้า เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer Hamer แท้ๆเลยนะคะ เหล็กหนาอย่างดีนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูง สามารถใช้งานได้จริง ส่วนในตัว Wildtrak สี่คูณสี่ เซ็นเซอร์หน้าจะมีทั้งหมด หก จุด เราถอดกันชนเดิมออกเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ แต่ตัวเซ็นเซอร์เราก็ย้ายมาใส่ที่ตัวกันชนของ Hamer ให้ด้วยนะคะ ทางด้านหน้าด้านบนตรงนี้เลย ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor ตัว Ford ตัวใหญ่ๆ FORD ใหญ่ๆนี้นะคะ สามารถเลือกสีได้เลย อยากได้สีเดียวกับตัวรถ สีแดง สีส้ม สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง นัตตี้สามารถจัดให้ได้หมดเลยจ้ะ ด้านบนตรงนี้เลย ที่ทุกคนเห็นจะมีสัญลักษณ์ เป็นรูปสัตว์ตัวน้อยๆ เป็นรูปน้องแรดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปแรด ก็ตัวนี้ทำสีนะคะ เป็นสีทูโทน เพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งตัวรถจะเป็นสีดำ ตัวนี้ก็ทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มาดูด้านข้างกันบ้าง ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ จะเป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะกับตัวถังรถ ทางด้านล่างเลย ตรงนี้จะเป็นแม็กยางออฟโรด เป็นขอบ สิบหก นะคะ แต่ลูกค้าสังเกตได้เลยว่าไม่เล็ก ซึ่งด้วยตัวยางนะคะ ดอกยางของเราตัวนี้จะเป็นยาง all terrain ดอกยางจะค่อนข้างหนา และขนาดยางจะมีขนาดที่กว้างและใหญ่ ยางตัวนี้สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยค่ะ ต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมือเปิดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกันรอย ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา สติกเกอร์สาดโคลน อ่า นี่เลย ดูเลย นี่ค่ะ สติกเกอร์สาดโคลนนะคะ มีให้เลือก ยี่สิบ กว่าลายกันเลยทีเดียว หรือลูกค้าอยากจะได้ลายที่เป็นของตัวเอง ชื่อตัวเองแจ้งนัตตี้ได้เลยค่ะ นัตตี้จัดให้ได้หมดเลยนะคะ ทางด้านบนของกระบะก็จะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer ซึ่งเดิมๆของรุ่น Wildtrak อะค่ะ จะเป็น sport bar ตัวนี้จัดเปลี่ยนให้เป็น roll bar เหล็กของ Hamer เลย สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เหล็กเขาค่อนข้างดีมากเลย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามทางด้านบนนู้นเลยค่ะ มาที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายก็สีดำเงา ครอบมือเปิดแบบดาบตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าข้อมือเปิดแบบดาบ แต่ถ้าเอาตัวนี้ออกไปก็จะเป็นตัวข้อมือเปิดธรรมดา แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกันชนท้าย Hamer มาพร้อมกับตัวนี้จะเป็นไฟนะคะ เวลาลูกค้าเหยียบเบรกไฟเบรกก็จะขึ้นตรงนี้ด้วย เซ็นเซอร์นะคะที่อยู่กับตัวกันชนเดิม เราก็ย้ายมาใส่ให้กับตัวกันชน ตัวนี้ด้วยเลยนะคะ กันชนตัวนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะลูกค้าสังเกตจะมีเป็นตัวเหยียบนะคะ เป็นตัวเหยียบเนี่ยสามารถเหยียบขึ้นได้ ใช้งานได้จริงใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระบะของ Wildtrak ก็จะเป็น Easy Lift นะคะ เป็นช่วยผ่อนแรงนะคะ ขณะเปิดฝาท้าย ทุกคนสังเกตว่านัตตี้เปิดปิดด้วยมือเดียวอย่างง่ายดายเลยนะคะ ลูกค้าผู้หญิงสามารถใช้งานได้สะดวก กระบะ liner อะไรพวกนี้ค่ะมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแบบเข้ารูปมาเลย เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านในบ้างนะคะ ทางด้านใน เบาะหนัง จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็มีคลิปสีส้ม มีคำว่า Wildtrak นะคะ อยู่ที่เบาะด้วย เกียร์นะคะ พวงมาลัย คอนโซล ก็หุ้มหนัง สีดำ ด้ายสีส้ม เดี๋ยวนัตตี้พาชมนะคะ ข้างด้านใน นี่ค่ะ ทุกคนสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะในรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะคะ ที่จะหุ้มหนังมาให้แบบนี้แล้ว แล้วก็หน้าจอขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ หน้าจอนี่จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด แปด นิ้ว เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวา สามารถปรับได้นะคะ ฝั่งซ้ายต้องการแอร์องศาที่เท่าไหร่ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ อาจจะร้อนกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรับได้เลย เป็นเมนูภาษาไทยแล้วใช้งานได้ง่ายค่ะ โทรศัพท์ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยนะคะ มีตัวระบบนำทางให้ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ระบบนำทางค่อนข้างแม่นยำ เพราะว่าจะเป็นระบบนำทางในแบบของดาวเทียม ในส่วนของตรงนี้นะคะ เวลาลูกค้าเชื่อมต่อโทรศัพท์ ตัวแอปพลิเคชันมันจะขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอตัวนี้เลย อ่าแล้วก็ตัวหน้าจอซิงค์นี้นะคะ ถ้าลูกค้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เอาไว้แล้วในกรณีเกิดอุบัติเหตุ รถชนพลิกคว่ำแอร์แบ็กแตก หรือว่าระบบจ่ายน้ำมันนะคะ ถูกตัด ระบบตัวนี้ค่ะจะโทรไปให้ที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่ามีค่ายเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีกระจกนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ มีช่องเก็บแว่นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าออโต้ แล้วก็มาดูกันที่ตรงด้านล่างตรงนี้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ ด้านในหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ทางด้านนอกหนึ่งช่อง ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะคะ การขับขี่ซึ่งจะมีใน สี่คูณสี่ นะคะ อ่า นี่ค่ะ โอเค พวงมาลัย ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปุ่มมันสิมันปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะลองไปนั่งที่เบาะหลังให้ดูดีกว่าค่ะว่า นั่งสะดวกสบายแค่ไหน พื้นที่กว้างขวางไหมติดไหมอย่างเงี้ยเนาะมีลูกค้านะคะ มีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปรีวิวจากนัตตี้อยู่นะคะ ขอให้มานั่งให้ดูหน่อยว่าสะดวกสบายไหมนะคะ กว้างไหมอ่านี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้ายางเข้ารูปนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทำการจัดติดตั้งให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ นั่งค่อนข้างสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ ถ้าตรงๆคือสามคนก็ยังหลวมๆเลยเนาะนี่ค่ะ สังเกตศีรษะนัตตี้กับตัวหลังคา นัตตี้มีสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ตัวนี้สบายๆเลยค่ะ ลูกค้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าก็นั่งสบายเลยนะคะ โอเค ก็ได้รับชมนะคะ กันไปแล้วสำหรับรุ่น wildtrak รอบๆคัน ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยนะคะ ซึ่งเป็นจัดแบบจัดแต่งเต็มแบบพิเศษให้เลยนะคะ แล้วก็ที่พิเศษไปอีกก็คือลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายของชุดแต่งแต่อย่างใดนะคะนัตตี้ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายของชุดแต่งแต่อย่างใด ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่พื้นที่ห่างไกลกันนัตตี้สามารถดูแลได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็นัตตี้นะคะ จะขับรถหล่อๆคันนี้ค่ะ ไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ ยังไงก็นึกถึงฟอร์ดนะคะ ขอให้นึกถึงนัตตี้ฟอร์ดรังสิตไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างของรีวิวนะคะ เบอร์ติดต่อนัตตี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ ไอ ดี Line นะคะจะเป็น เอ็ม วาย ขีดกลางแล้วก็ N U T T Y ก็คือ My Nutty นั่นเองก็จะเป็นช่องทางการติดต่อของ Nutty และหลายช่องทางเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ทางด้านล่าง ฝากด้วยนะคะ เข้าไปกดติดตามนะคะ กดไลค์ที่เพจ Facebook ของ Nutty นะคะ ชื่อ Ford Promotion โดนใจ โดนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาคุยกันค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะรู้ว่าโดนใจแน่นอนกับ โปรโมชั่นชุดแถมชุดแต่งที่แบบจัดเต็มให้กับทุกคนเลยนะคะ ยังไงนัตตี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยนะคะสำหรับ M and N Ford นะคะ วันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปทำการนะคะ ล้างขัดเคลือบสีให้กับลูกค้ารอส่งมอบพรุ่งนี้เช้าค่ะ ลูกค้าจะมารับรถแต่เช้าตรู่เลยเลิกดีๆนะคะ ถึงจะมีโควิดแต่นัตตี้ก็ยังขายรถแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ปกตินะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย